สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ มาในวันนี้นะคะ น้องหอมก็กลับมาอยู่ที่เถียงนานะคะ ที่น้องหอมเคยมาถ่ายทำเป็นประจำนะคะ และมาในรอบนี้นะคะ ก็คือเห็นไหมคะพี่ๆทุกคนตรงนี้นะคะ พื้นที่นาตรงนี้มีน้ำแล้วนะคะ เนื่องจากว่าหลาย ๆ คลิปที่เคยผ่านมานะคะ น้องหอมมาถ่ายทำที่เถียงนาตรงนี้นะคะ ไม่มีน้ำเลยนะคะ ไม่มีน้ำเลยแห้งแล้งมาก ๆนะคะ แล้วก็ เมื่อหลายคลิปเมื่อคลิปที่แล้วที่ผ่านมานี้นะคะ ที่น้องหอมถ่ายทำคลิปที่เกี่ยวกับในหลวงนะคะ ที่เรามาฟังเพลงต้นไม้ของพ่อกันนะคะ ที่มีพี่ FC ขอมานะคะ และในคลิปนั้นนะคะ น้องหอมก็ได้บ่นไปนะคะ บอกว่าเอ้ยแบบทำไมพื้นที่นาตรงนี้มันแห้งแล้งนะคะ ฝนไม่ตกเลย ไม่ตกนานแล้วอะไรเงี้ยแดดร้อนมากอะไรเงี้ย ก็คือตั้งแต่บ่นวันนั้นนะคะ จนพอถึงกลางคืนนะคะ พอตกถึงกลางคืนแล้วคือฝนตกนะคะ มันแปลกมาก แต่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าน้องหอมไปบ่นน้องหอมไปบ่นก็เลยข้างบนได้ยินก็เลยปล่อยน้ำมาหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ น้องหอมแค่หยอกนะคะคำนี้ ก็มาในคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะมีเสียงของคนที่นี่ไถนากันนะคะ จะมีเสียงไถนาเข้าในกล้องด้วย เพราะว่ามันคือเป็นเสียงธรรมชาตินั่นเองนะคะ เพราะว่าน้องหอมเลือกที่จะมาถ่ายทำตรงนี้ เพราะว่ามันมีวิวสวยธรรมชาติ แล้วก็ให้พี่ๆทุกคนได้ฟังเสียงคนที่นี่เขาไถนากันนะคะ คือมันเป็นเสียงที่แบบธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างเถียงนี้นะคะ แถมยังมีเสียงน้ำตกแบบจุ๊ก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 อย่างนี้ด้วยนะคะ เสียงน้ำตกเสียงน้ำตกนะคะ เพราะว่า แยกน้ำจากล็อกอื่น แล้วก็ลงมาล็อกนี้อะไรเงี้ย ปล่อยน้ำเข้าล็อกอื่นอะไรเงี้ย ก็เลยแบบมีเสียงน้ำตกด้วย มีเสียงไถนาด้วยนะคะ แล้วพร้อมกับวิวสวยๆที่ทุ่งนาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ มาในคลิปนี้น้องหอมจะมานำเสนออะไรนะคะ พูดตั้งนานเลยนะคะ <laughs> ก็คือมาในคลิปนี้นะคะ มีพี่ FC ท่านหนึ่งนะคะ ขอมาอีกแล้วนะคะ บอกว่าให้น้องหอมนะคะ รีแอคชั่นไทยเสียแผ่นดินไป 14 ครั้งให้หน่อยให้ดูหน่อยนะคะ ก็ตอนแรกที่อ่านคอมเมนต์นะคะ ก็ตกใจว่าเฮ้ยจริงเหรอมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยคือไทยนี่คือเคยเสียแผ่นดินไทยไปตั้ง 14 ครั้งเลยเหรออะไรเงี้ยคือไม่เคยรู้ข่าวมาก่อนเลย อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะคะ น้องหอมไม่เคยรู้มาก่อนว่าประเทศไทยเคยเสียแผ่นดินตั้ง 14 ครั้งเลยนะคะ ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ และ และพอมีพี่ FC ขอมานะคะ น้องหอมก็เลยลอง search เข้าไปหาดูนะคะ ก็เลยปรากฏว่าเจอนะคะ ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไทยเคยเสียแผ่นดินมาตั้ง 14 ครั้งนะคะ และหนึ่งในนั้นนะคะ จะมีเชียงตุงด้วยไหมนะคะ เพราะว่ามีพี่ FC หลาย ๆ คนมากที่บอกว่าเมื่อก่อนนะคะเชียงตุงเคยเป็น เมืองไทยนะคะ เคยเป็นของแผ่นดินไทยนะคะ แล้วก็ได้ ต่อสู้รบอะไรกันหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจก็เลยแบบเสียแผ่นดินให้กับพม่านะคะ ก็เลยแบบก็อันนี้คือได้ยินมาบ่อยแล้ว แต่ว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าไทยอ่ะเสียแผ่นดินตั้ง 14 ครั้งนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะรู้นะคะ ที่นำคลิปนี้มารีแอคชั่นให้นะคะ ก็ตามคำขอมี PFC ขอมาด้วยนะคะ ก็เลยอยากรู้ด้วยเหมือนกันว่า1ใน 14 ครั้งนั้นนะคะ จะมีเชียงตุงด้วยไหมนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าประเทศไทยเสียแผ่นดินไปตั้ง 14 ครั้งนะคะ จะมีที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีที่ไหนกันบ้าง
ประเทศไทยเสียดินแดน 14 ครั้ง ประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน นับตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น เมื่อพ.ศ. 2325 จวบจนปัจจุบัน ประเทศไทยต้องสละดินแดนให้ต่างชาติไปหลายครั้ง เพื่อไม่ให้คนไทยต้องตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศที่ล่าอาณานิคม วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอ ประเทศไทยเสียดินแดน 14 ครั้ง ประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มีดินแดนส่วนใดบ้างนั้นมาชมกันเลย ครั้งที่ 1 เสียเกาะหมากหรือปีนังให้กับประเทศอังกฤษเมื่อ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2329 พื้นที่ 375 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 เกิดจากพระยาไซบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก เพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมาก จากกองทัพของกรมพระยาราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปักใต้ ในที่สุดอังกฤษก็ยึดเอาไป ครั้งที่ 2 เสียมะริด ทวาย ตะนาวศรี ให้กับพม่า เมื่อ 16 มกราคม พ.ศ. 2336 พื้นที่ 55,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 แต่เดิมเป็นของไทยครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจา เจ้าเมืองทวาย เป็นไส้ศึกให้พม่า รัชกาลที่ 1 ไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายไม่พอใจกองทัพไทยที่เข้ายึดครอง จึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่ 3 เสียบันทายมาศหรือฮาเตียนให้กับฝรั่งเศสเมื่อพ.ศ. 2353 ในสมัยรัชกาลที่ 2ครั้งที่ 4 เสียแสนหวี เมืองพง เชียงตุง ให้กับพม่าเมื่อพ.ศ. 2368 พื้นที่ 62,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่เดิมเราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่ 1 โดยพระเจ้ากาวิละยกทัพไปตีมาขึ้นอยู่กับไทยได้ 20 ปี เนื่องจากเป็นดินแดนที่อยู่ไกล ประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุเวียงจันทร์และเกิดกบฏทางหัวเมืองปักใต้ หรือกันตันไซบุรี ไทยจึงห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังใจจะยึดครอง หลังจากนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เชียงตุงก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ 5 เสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษเมื่อพ.ศ. 2369 ในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติ เพราะเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึง1 ปี ครั้งที่ 6 เสีย 12 ปันนาให้กับจีนเมื่อ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2393 พื้นที่ 90,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นดินแดนในยูนานตอนใต้ของประเทศจีน เมืองเชียงรุ้ง เป็นเมืองหลวงของไทยสมัยรัชกาลที่ 1 ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนบีฟ้ามหาอุปราชหนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ไปตีเมืองเชียงตุง ซึ่งต้องตีเมืองเชียงตุงให้ได้ก่อนจึงจะตีเมืองเชียงรุ้งได้ แต่ไม่สำเร็จเพราะไม่พร้อมเพรียงกัน มาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้ให้กรมหลวงลวสาธิราชสนิท หรือต้นตระกูลสนิทวงศ์ยกทัพไปตีเชียงตุงเป็นครั้งที่ 2 แต่ไม่สำเร็จจึงต้องเสียให้จีนไป ครั้งที่ 7 เสียเขมรและเกาะหกเกาะให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2410 พื้นที่ 124,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 4 ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตกับไทย ขอให้มีการปักปันเขตแดนเขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ ขณะนั้นพระปิ่นเกล้าแม่ทัพเรือสวรรคต ไทยจึงอ่อนแอ ฝรั่งเศสจึงฉวยโอกาสบังคับทำสัญญารับรองความอารักขาจากฝรั่งเศสต่อเขมร ในช่วงนี้เอง อังกฤษกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันเมื่อ 15 มกราคม พ.ศ. 2438 โดยตกลงกันให้ไทยเป็นรัฐกันชน ประกอบกับการดำเนินนโยบายของรัชกาลที่ 5 ที่ไปประพาสยุโรปถึง2 ครั้ง ทำให้อังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย เห็นใจไทย ฝรั่งเศสจึงยึดดินแดนไป ครั้งที่ 8 เสีย 12 จุไทย หรือเมืองไล เมืองเชียงค้อ ให้กับฝรั่งเศสเมื่อ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2431 พื้นที่ 87,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 พวกฮ้อก่อกบฏ ทางฝ่ายไทยจัดกำลังไปปราบ2กองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าเมืองไล โดยอ้างว่ามาช่วยไทยปราบฮ้อ แต่หลังจากปราบได้แล้ว ก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งไทยก็ไม่ได้จัดกำลังไว้ยึดครองอีกด้วย จนในที่สุดไทยกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันที่เมืองแถง หรือเดียนฟู ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและเมืองเชียงค้อ ครั้งที่ 9 เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวิน คือ 5 เมืองเงี้ยว และ 13 เมืองกะเหรี่ยง ให้กับประเทศอังกฤษ ในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2435 เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และทรัพยากรอันอุดมด้วยดินแดนผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ครั้งที่ 10 เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง คืออาณาจักรล้านช้าง หรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศส เมื่อ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2436 พื้นที่ 143,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 พื้นที่นี้เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศสเรียกเงินจากไทย 1 ล้านบาท เป็นค่าเสียหายที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก 3 ล้านบาท และยังไม่พอ ฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราดไว้ถึง 15 ปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทย ถึงขนาดที่เจ้านายฝ่ายในต้องขายเครื่องแต่งกายเพื่อนำเงินมาถวายรัชกาลที่ 5 เป็นค่าปรับ รัชกาลที่ 5 ต้องนำถุงแดงคือเงินพระคลังออกมาใช้ ครั้งที่ 11 เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงคือตรงข้ามเมืองหลวงพระบางและดินแดนในทิศตะวันออกของน่านคือจำปาสักและไซยบุรีให้กับฝรั่งเศสเมื่อ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2446 พื้นที่ 25,500 ตารางกิโลเมตรในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศสเพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้ไทยแต่ฝรั่งเศสถอนออกจากจันทบุรีแล้วไปยึดเมืองตราดแทนอีก 5 ปีแล้วเมื่อฝรั่งเศสได้หลวงพระบางแล้วยังลุกล้ำย่านนาดีด่านซ้ายจังหวัดเลยและยังได้เอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์ศรีสองรักไปด้วย ครั้งที่ 12 เสียมณฑลบุรพาคือพระตะบองเสียมราชศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสเมื่อ 23 มีนาคม พ.ศ. 2449 พื้นที่ 51,000 ตารางกิโลเมตรในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศสเพื่อแลกกับตราดเกาะกงด่านซ้ายตลอดจนอำนาจศาลไทยที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทยเพราะขณะนั้นมีคนจีนยวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมากเพื่อสิทธิการค้าขายฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราดเมื่อ 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2450 กับด่านซ้ายคงเหลือแต่เกาะกงไม่คืนให้ไทย ครั้งที่ 13 เสียรัฐกันตันตรังกานูไซบุรีปริตให้กับอังกฤษเมื่อ 10 มีนาคม พ.ศ. 2451 พื้นที่ 80,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับอังกฤษ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความของคนอังกฤษในไทย ครั้งที่ 14 เสียเขาพระวิหารให้กับเขมรหรือกัมพูชาเมื่อ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2505 พื้นที่ 2 ตารางกิโลเมตรในสมัยรัชกาลที่ 9 ตามคำพิพากษาของศาลโลกให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมรเนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมรในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศสเมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเสด็จเข้าเขาพระวิหารจึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จแล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานและนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงต่อศาลโลกทำให้เขมรชนะด้วยเสียง 9-3 นี่คือพื้นที่ที่ประเทศไทยเราเสียดินแดนไปทั้งหมด เสียครั้งแรกเกาะหมากจากแผนผัง เขาเปลี่ยนเป็นปีนังจำได้ไหม นั่นแหละจากขวานทองเล่มของไทย 100 กว่าตารางไมล์หลักฐานมี ครั้งที่สองเสียซ้ำยังจำได้ เสียมริดทวายตรานาวสี ปี 2336 โชคไม่ดี เสียเนื้อที่กว่า 20,000 ตารางไมล์ ครั้งที่สามบรรทายมาศถูกตัดเฉือน แล้วเปลี่ยนเป็นฮาเตียนตั้งชื่อใหม่ ปี 2363 แสนช้ำใจ เสียเท่าไรไม่ปรากฏในบทความ ครั้งที่สี่เจ็บแค้นเสียแสนหวี กินเนื้อที่ถึงเชียงตุงเหนือกรุงสยาม ตั้ง 60,000 ตารางกิโลโถมันทำ ใครสร้างกรรมเดี๋ยวนี้เห็นดีกัน ครั้งที่ห้ามาเสียรัฐเปลัก เขาหานหักผักล้มเชือดคมขวาน ปี 2369 แสนร้าวราน ต่างหยิบขวานขึ้นถือกู้ชื่อไทย ครั้งที่หกอกตรมเดินก้มหน้า เสีย 12 ปันนาน้ำตาไหล ตั้ง 90,000 ตารางกิโลโถทำได้ แทบขาดใจต่อสู้ศัตรูมา ครั้งที่เจ็ดเสียดินแดนแคว้นเขมร เกิดพิเรนเพราะฝรั่งกำลังบ้า เที่ยวออกล่าเมืองขึ้นชื่นอุรา เสียอีก100,000 กว่าตารางกิโล ครั้งที่แปดเสียแคว้นดินแดนใหม่ ชื่อ 12 จุไทยก็ใหญ่โข เป็นเนื้อที่อีก 80,000 ตารางกิโล ต้องร้องโฮใจละเหี่ยเพราะเสียดาย ครั้งที่เก้าแสนเศร้าแค้นไม่สิ้น เสียลุ่มน้ำสารวินด้านฝั่งซ้าย 13 หัวเมืองต้องจำเหมาให้เขาไป ใครที่ทำช้ำใจไทยต้องจำ ครั้งที่10เลียบลำแม่น้ำโขง ถูกเขาโกงฝั่งซ้ายเพราะไทยถลำ ครั้งที่11เสียฝั่งขวานั่งหน้าดำ มันเจ็บช้ำฝังจำอยู่กลางใจ ครั้งที่12ใจรันทดเพราะหมดท่า เสียมณฑลบุรพาอีกจนได้ เขามาพรากจากแหลมทองถิ่นของไทย อีก 20,000 ตารางไมล์โดยประมาณ ครั้งที่13เสียตรังกานูไซบุรี ในแผนที่มองเห็นเป็นหลักฐาน ไปถึงปลิตติดรัฐกาลันตัน อีก 30,000 โดยประมาณตารางไมล์ ครั้งที่ 14 เสียเขาพระวิหาร ปัจจุบันเป็นของเขมรท่านเห็นไหม จำไว้เถิดเลือดเนื้อเชื้อชาติไทย จงรวมใจเข้าร่วมรวมพลัง
โอ้นะคะ ตอนนี้ก็น้องหอมก็ได้ฟัง ที่ไทยเสียแผ่นดินไป 14 ครั้งนะคะ เราก็ได้ฟังกันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือ ตอนแรกๆที่เห็นคอมเมนต์นะคะ ก็ตกใจเนาะแต่ว่าไม่คิดว่าแบบ จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็มีเชียงตุงจริง ๆ ด้วยนะคะโอ้โหนะคะ ไม่ใช่มีแค่เชียงตุง มีทั้งแสนหวีนะคะ แล้วก็เมืองพง เชียงตุงนะคะเขมรประเทศลาวนะคะ เท่าที่น้องหอมรู้จักนะคะ แล้วก็มี 12 ปันนานะคะโอ้หลายที่เลยนะคะ ที่เคยเป็นเมืองไทยที่เคยเป็นของแผ่นดินไทยมาก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับประเทศต่างๆนะคะโอ้อันนี้เพิ่งรู้จริง ๆนะคะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่เพิ่งดูนะคะโอ้นะคะ สมมุติว่าตอนนั้นนะคะ ถ้าพม่าไม่มายึดเชียงตุงนะคะ สงสัยเราคงได้เป็นคนไทยไปแล้วแน่เลยนะคะทำไม ไม่ไปเอาที่อื่นนะคะทำไมต้องมาเอาที่เชียงตุงเราด้วยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็คงได้เป็นคนไทยไปแล้วนะคะโอ้เสียดายจังเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวน้องหอมนะคะ จะอยู่ในประเทศพม่านะคะ แต่ยังไงใจก็ยังรักไทยอยู่เหมือนเดิมนะคะเขาบอกเลยว่าเรื่องนี้เพิ่งรู้เป็นครั้งแรกจริง ๆนะคะ แล้วก็ดีนะคะ สมัยก่อนที่เราเกิดไม่ทันนะคะ คือสมัยก่อนนี่คือมีแต่แบบสู้รบแย่งชิงแผ่นดินกันนะคะ คือเพิ่งมารู้จากคลิปนี้จริง ๆนะคะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ เมื่อก่อนนี่คือมีแต่การแย่งชิงแผ่นดินกันเนาะก็ดีนะคะ ที่น้องหอมเกิดไม่ทันนะคะ ถ้าน้องหอมเกิดทันนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นนะคะ น้องหอมต้องหนีไปประเทศไหนต้องไปนู่นไปนี่บ้างแล้วนะคะ <laughs> แต่ดีนะคะ แต่ปัจจุบันไม่รู้ว่ายังมีการสู้รบแย่งชิงแผ่นดินกันแบบนี้อยู่อีกไหมนะคะ น้องหอมไม่รู้เพราะว่าน้องหอมก็เป็นแค่ประชาชนธรรมดาธรรมดานะคะ ถ้าเขาไล่ก็ไป ถ้าเขาไม่ไล่ก็อยู่ต่อแค่นั้นเองนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องหอมต้องขอขอบคุณ PFC นะคะ ที่บอกให้น้องหอมมานำคลิปนี้ รีแอคชั่น เพราะว่าน้องหอมไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆนะคะ คลิปนี้พอหลังจากได้รู้คลิปนี้ก็คือทำให้น้องหอมได้รู้อะไรหลากหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าบอกอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเชียงตุงไม่ได้เสียแผ่นดินให้กับประเทศพม่าก็เราคงได้เป็นคนไทยเหมือนกันแล้วนะคะ โอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพี่ท่านไหนที่อยากให้น้องหอมนะ รีแอคชั่น อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องหอมได้นะคะ คลิปไหนที่น้องหอมสามารถ รีแอคชั่น ได้น้องหอมก็จะนำมา รีแอคชั่น ให้นะคะ ถ้าบางคลิปนะคะไม่สามารถ รีแอคชั่น ได้นะคะ น้องหอมก็จะไม่มา รีแอคชั่น ให้พี่ทุกคนได้ชมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ